อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมสวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับวันนี้พามาชมกล้วยไม้สวยๆนะครับเนาะแล้วก็ขายของนิดหน่อยช่วงนี้ของไม่มี อันนี้เป็นแปลงสีฟันเผือกกับชมพูนะครับนี่สวยงามน่ารักใช่คุณผู้ชม ออกดอกดกมาก ยิ่งแห้งนะครับยิ่งออกดอกดก นี่นะครับเนาะอันนี้ยังบานไม่เต็มที่นะแปลงสีฟันเผือกนะครับนะนี่ การลำต้นหนึ่งก็ออกหลายช่อนะครับ แต่ว่ากลิ่นไม่หอมคุณผู้ชมก็แปลกดี แปลกๆนะครับนะ <laughs> อันนี้เป็นแปลงสีฟันชมพูกับเผือกนะครับนะ สายหลวงใต้หอมมากคุณผู้ชม สายผอมๆแบบนี้ก็แบบว่าโอ้โห ออกดอกดกนะครับนี่ สายหลวงใต้เกสรข้างในมันจะเป็นแบบตารางตารางขีดๆหน่อยนะสวยหอมสวยหวานคุณผู้ชมกลิ่นหอมจริงๆ ข้างในก็โอ้โหหลายอย่างเอื้องผึ้งคุณผู้ชม เอื้องผึ้งกอนี้แบบว่าปลูกมานานมาก น่าจะ 5-6 ปีแล้วแหละนี่นะครับนะจากกอเท่าฝ่ามือนะครับนะ ก็ใช้เวลา5 ปี 6 ปีใช่นะกว่าจะ สวยได้ขนาดนี้แล้วก็ปีนี้แทงดอก กอนี้คือแบบว่าออกดอกดกทุกปีคุณผู้ชมดกมาก ปีนี้น่าจะ30ช่ออย่างต่ำนะคุณผู้ชมนี่กอนี้ ปลูกติดกับขอนไม้สักนะขอนไม้สักมันก็จะอยู่ทนมากคุณผู้ชม อันนี้เป็นเอื้องคำ นะครับเอื้องคำ สวยงาม ข้างบนก็มีมัจฉาเหลืองกิมเบิร์ตนะครับนี่กำลัง ออกดอกพวกนี้มันท้องมาจากป่าแล้วแหละคุณผู้ชมหลายท่านที่ซื้อของไป ออกดอกกันเยอะแยะเลยนะครับแล้วส่งรูปมาให้ดูชื่นใจจริงๆคุณผู้ชมบางต้นก็อยากจะซื้อคืนใช่นะ <laughs> มันสวย อยากได้คืนนะครับนะเพราะว่ามันไม่มีดอกติดมาผมก็ไม่รู้ว่าฟอร์มดอกเป็นยังไงสวยไหมสีจัดจ้านไหมนะครับอันนี้เป็นอายเลสกอ อายเลสกอใหญ่คุณผู้ชม สวยงามนะครับอายเลสหายากแล้วนะ กอน้อยๆราคาเบาๆก็ไม่ได้มาเลยคุณผู้ชม ช่วงนี้หายากมาก ยิ่งออกดอกยิ่งหายากนะเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับนะ รายการถัดไปเป็นเอื้องคำตาดำคุณผู้ชมนี่เป็นไม้ก่อ ออกดอกหลายช่อมากคุณผู้ชมแทงดอกเต็มเลย นะครับเอาไปปลูกใส่กระถาง ได้เลย หรือจะมัดติดกับต้นไม้ก็งามนี่คุณผู้ชมออกดอกแล้ว อันนี้เป็นเอื้องคำตาดำนะครับนะช่วงก่อนที่เอามาก็ขายไม่หมดนะ หลายท่านบอกว่ามันไม่สวย มันไม่มีใบคุณผู้ชมมันล้นๆโก่นๆมันก็จะดูแบบไม่งามแต่ว่า ออกดอกคือ ออกเยอะจริงๆออกดอกดกมากลำที่ไม่เคยออกนะครับมันก็จะออกทั้งหมดตาที่ไม่เคยออกก็จะออกทั้งหมดนี่อย่างลำนี้2ช่อ เนี่ยคุณผู้ชม2ช่ออยู่ด้วยกัน จะ สวยงามขนาดไหนเอื้องคำตาดำ ลำมันจะออก หลายก้านนะคุณผู้ชมมันถ้านับดูนี่ก็มีประมาณ5ตาดอกนะครับนะแต่มันจะไม่ออกพร้อมกันทั้ง5ตาคุณผู้ชมมันจะทยอยออก นะครับ ใบไม่สวยดอกจะดกมากคุณผู้ชมอย่างกอนี้ กอแน่นสวยมาก แต่ยังไม่มีดอกให้เห็นเลยคุณผู้ชมไม่มีดอกนะครับหลายท่านซื้อจะดูใบ เป็นอันดับแรกนะครับนะจะไม่ดูลำนี่คุณผู้ชมอย่างกอนี้ กอแน่นๆเหมือนกันแต่ว่าใบไม่สวยคุณผู้ชมเพราะว่ามันขนย้ายมาใบมันช้ำมันก็เลยร่วงแต่ว่าออกดอก7ช่อคุณผู้ชมอันนี้7ช่อ กอแน่นนะรากเป็นแผงเลยเอาไป วางบนกระถางวางบนขอนไม้รอดูดอกนะครับนี่อันนี้เป็นลำแดงๆด้วยสวยงาม ออกทุกก้านเชื่อผมคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมจะชื่นใจเลยแหละถ้าซื้อเป็นไม้กอแบบนี้ไปปลูกนะ มันจะงามแต่ว่ามันก็จะแพงนิดนึงเวลาตอนซื้อนะครับนะนี่อย่างอันลำนี้ ออกซ้ายขวาเลย ลำป้อมป้อมกลมๆเลยนะครับนี่อันนี้ก็2ช่อนะเห็นไหม อยากได้อะไรก็ติดต่อเข้ามาอันนี้เป็นหมอนไข่นี่เห็นไหมคุณผู้ชม ล้นๆเลยสวยนะแบบนี้นะสวยมันไม่มีใบบดบังคุณผู้ชม มันจะเป็นแบบลำแล้วก็มีดอกติดขึ้นมาเลยยิ่งฝั่งนี้ยิ่งดก นะครับนี่ช่อดอกยาวแล้วก็นี้เคยลงขายแล้วไม่มีใครสนใจเลย ไม่มีใครแบบว่าเหลียวแลเลยนะเพราะว่า ปลายมันหักนะครับใบมันก็ไม่งามใบมันบ่งามคุณผู้ชม แต่ว่า ผมก็เอาไปใส่กระถางไว้นะรดน้ำ รากก็เริ่มเกาะแล้วแหละแต่ว่ายังเกาะไม่ดีพอนะครับเพราะว่าเพิ่งใส่กระถางไปนี่คุณผู้ชมออกดอกดกมาก ผมก็ปลูกใส่กระถางเนี่ยแหละครับกระถางไม้สักเนี่ยแหละเอากาบมะพร้าววางข้างล่างนะครับเนาะแต่อันนี้เอามาหนุนไว้เพราะว่ากอมันโยกก็เลยจะ ยังไงอะ ไม่ให้มันโยกไปมารากมันจะได้ออกไวอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการปลูกของผมปีที่แล้วนะครับนะปลูกใส่กระถาง เอากอกล้วยไม้เอารากเขาวางบนกาบมะพร้าวนะเราจะไม่ถมกาบมะพร้าวนะหลายท่านบอกว่า เอากาบมะพร้าวถมตรงรากจริงๆแล้วกล้วยไม้มันอิงอาศัยนะคุณผู้ชมเขาเกาะอยู่บนต้นไม้ไต่รากเขาจะไต่ไปตามเปลือกไม้คุณผู้ชมไม่ได้ฝังลงไปในต้นไม้นะครับเวลาเราปลูกเราก็แบบว่า เรียนรู้นิดนึงนะครับเนาะรากจะได้ไม่เน่าหลายคนบอกว่าม่อนไข่เน่า ปลูกยังไงนะครับเขาไม่ชอบน้ำนะเขาไม่ชอบให้รากแฉะนี่ ก็สวยมากอันนี้เป็นของผมปลูกไว้ปีที่แล้วนะครับก็งอกงามดีคุณผู้ชมแต่ว่าดอกยังไม่ออก กว่าจะฟื้นได้นะครับคุณผู้ชมมันใช้เวลานะ กว่าเขาจะสะสมสารอาหารกว่าเขาจะ รวบรวมแบบว่า อาหารทั้งหลายแหล่มาบำรุงต้นนะครับแล้วก็จะออกดอกอันนี้เป็นหม่อนไข่ลำแดงคุณผู้ชมงามมาก เป็นไม้กอนะ ลำเป็นสีแดงแล้วก็ ดอกยังไม่ออกนะคุณผู้ชมถ้าออกยาวเหมือนช่อที่ในกระถางเนี่ยอย่างนั้นนะ ช่อดอกเสียส่งไม่ได้ครับ มันก็จะหลุดจะ ฝ่อไปเองนี่ซื้อให้ซื้อแบบประมาณนี้แล้วมันจะออกดอกให้คุณผู้ชมได้ชื่นชม เอื้องผึ้งจิ๋วก็กำลังออกดอกนะครับนี่เต็มเลย เอื้องผึ้งจิ๋วก็มีแต่ว่าไม่มีใครสนใจนี่ปลูกติดกับขอนไม้คุณผู้ชมมัดรวมๆให้มันเป็นแบบเป็นก้อนๆหรือว่าเป็นแพรๆก็ได้เวลาออกดอกก็จะออกรอบขอนเลยนี่ ออกดอกหมดทุกต้นนะคุณผู้ชม ยังมีอีกเยอะนะครับเอื้องอันนี้นะเอื้องผึ้งจิ๋วนี่นะครับเป็นขายเป็นกิโลไว้ลงไปละ ขายเป็นกิโลคุณผู้ชมกิโลละ250 บาทนะครับเป็นกิโลก็ได้เยอะนะไม้เบานะพันนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมจะต้นเล็กๆเนาะจะไม่ค่อยสวยฟู่ฟ้าเหมือนเอื้องคำเหมือนหม่อนไข่คุณผู้ชมก็จะ สวยตามเรื่องตามราวของเขานะนี่คุณผู้ชม เอื้องผึ้งจิ๋วมี เป็นกิโลนะครับในกำลังออกดอกเอาไปปลูกต่อกิโล250 บาทราคานี้ยังไม่รวมค่าส่งนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางโอนเงินอย่างเดียวนะจ๊ะ 1-2 วันรอรับของได้เลยบางทีอาจจะทำไม่ทันก็อาจจะช้าไปบ้างนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะเวลาไม่ได้ลงวิดีโอก็โอ้โหทักมาถามโทรมาถาม นะครับอายเล่กอนี้งาม ก็ใหญ่ใหญ่มาก ช่วงนี้กล้วยไม้ออกดอกเยอะแล้วนะครับนะใครที่ซื้อของไปก็ ส่งรูปมาให้กันดูบ้างเอื้องคำวิดีโอวันก่อนยังไม่มีใครเหลียวแลนะ นี่เดี๋ยวเขาจะออกหน่อใหม่มาแล้วใบก็จะสวยขึ้นคุณผู้ชมใบมันจะมากับพร้อมกับหน่อใหม่นะไอ้ที่ล้นๆพวกนี้จะไม่มีแล้วแหละก็จะเป็นลำแบบนี้ถ้ามันไม่ดำเราก็ไม่ต้องตัดทิ้ง นะครับ โนมิเล่มัดวันนี้ได้มา3มัด4มัดนะครับ อันนี้เป็นสายคลั่งสั้นนะครับ สายคลั่งสั้นเซมิคุณผู้ชมมันจะออกแบบเผือกๆขาวๆเดี๋ยวขอย้ายรวดก่อนเดี๋ยวจะร่วงนะครับวันนี้ อะไรก็ไม่รู้เต็มโต๊ะไปหมดเลยแล้วก็เป็นแบบว่าไม้กอใหญ่ๆนี่นะครับเป็นไม้เลี้ยงแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเอาวางไว้บนนี้นะครับติดต่อเข้ามาคุณผู้ชมเบอร์โทรอยู่ข้างบนนะครับพงหยกชมพูมี1มัดนะครับ150 บาท นะครับแล้วก็มีสายซัมสีติดขอนวันก่อนยังว่างอยู่นะครับนะ200 บาทคุณผู้ชมแล้วก็แบบกอนี้ก็จะแบบว่า มีอยู่หลายกอนะคุณผู้ชมนี่ สายเยอะมาก เอาไปปลูกรอดูดอกคุณผู้ชมมันท้องมาหมดแล้วนะครับเชื่อผมนะเชื่อผม เห็นแบบว่าใบไม่มีลูกหลายคนไม่แตะต้องเลยแบบว่าไม่สวยไม่มีใบนะครับนะ <laughs> ธรรมชาติเขาเป็นแบบนี้นี่เอื้องสายคำปอนคุณผู้ชมสวยมาก ติดต่อเข้ามานะครับ 0882721656 มีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้สนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามาคุณผู้ชมมีมากมายหลายอย่างสอบถามพูดคุยกันได้นะครับเบอร์โทรอยู่ข้างบนสุด เดี๋ยวจะพาทัวร์ข้างในนะออกดอกเยอะเลยในสวนคำกิ่วก็บานนะครับหลายอย่างเดี๋ยวจะพาชมพาทัวร์โรงเรือนเล็กๆของผมนะครับนะ ม่อนไข่นี้สวยมากเดี๋ยวออกดอกบานแล้วก็จะ ถ่ายให้ดูดิฝั่งนี้คุณผู้ชมดกมากซื้อให้ซื้อเป็นไม้กอนะคุณผู้ชมแพงนิดนึงแต่ว่าสวยสะใจ ไปแล้วครับหมดเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะไปแพ็คของส่งให้ลูกค้าสวัสดีครับ